สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแชร์ไอเดียแต่งครัวใหม่ให้ลงตัว และงบไม่บานปลาย ด้วยเคาน์เตอร์เตาใบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์ใหญ่แก๊สฟู่สองหัวสีแดง หัวแก๊สที่ร้านเลือกใช้เป็นรุ่น KB5 แข็งแรงทนทาน และปรับไฟแรงไฟเบาได้ตามที่ต้องการ หัวแก๊สรุ่นนี้จะมีหัวล่อกับหัวเร่งทำกับข้าวรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ รุ่นนี้หัวแก๊สจะเจาะออกด้านข้างทั้งสองฝั่งค่ะ ด้านหน้าก็จะดูเรียบหรูไม่มีสายเกะกะค่ะ ส่วนสายก็จะอ้อมด้านหลังแบบนี้เลย ช่องขาด้านล่างสามารถเก็บหม้อกระทะหรือสิ่งของต่างๆ ได้ และรุ่นนี้วางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์ 45 รุ่นนี้ราคาสบายกระเป๋ามากค่ะ แถมทางร้านยังมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วมาให้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ มาที่นี่เลยค่ะ ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรี ภายในร้านยังมีสินค้าให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืน และเตาปิ้งย่าง และทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วไทยอีกด้วย ทางขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้าน สินค้าถึงมือลูกค้าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ